ไปก็เพชรเม็ดใหม่เพชรน้ำงามในวงการมวยไทยก็จะเกิดขึ้นเยอะตามกิจกรรมของวงการมวยเลยแหละครับเป็นเรื่องที่ดีครับยกที่สองมวยไทยเจ็ดสีคู่ที่สอง
จับตาดูดีๆ
ยกที่สองมาติดตามผลงานเลยครับ ยกที่แล้วครับเน้นหมัดแต่ว่าก็มีปลายปลายยกครับมีแข้งมาอ้าวลูกนี้ ลูกเตะลูกทีมนี่ถือว่าไม่ผิดกติกาครับเพียงแต่ว่าไม่สมควร
โอ้ต่อยแล้วครับหมัดซ้ายทะลวงไส้ของกุหลาบดำ
โอ้เจาะยางอีกแล้วครับโอ้วันนี้มาทั้งหมัดทั้งแข้งดูครับ
อ่า
กุหลาบดำ
ต้องไกลจะลองของไม่ได้แล้วครับ ลองของไม่ได้ครับต้องโต้แล้วแล้วก็ต้องป้องกันตัวด้วย
ซ้ายอัดขวาหรือขวาจะอัดซ้ายโอ้โหต่อยน่ากลัว
โอ้ย
โอ
มาก
โอ้
ลง้ไปแล้วครับต่อยซ้าย
โดนเลยครับจุกเลยครับ
โดนเต็มเต็มหน้า
โอ้
โอ้โดนหมัด
ท้อง
มัน
ครับ
ไม่ไหวครับ
จุก
โอ้โหนี่ ตั้งใจต่อยเลยเลยครับ
จุกเสียดแน่นนะ
โอ้ โห เต็มลิ้นปี่ครับเดี๋ยวครับเราคงได้ชมภาพช้าครับ
กุหลาบดำ
โดนยังไงครับ
แรงมากครับเพราะว่าต่อยอยู่หน้าผู้บรรยายเสียงดังตับ
โอ้โห
แรงจริง
เป็น
อ้าว
ๆอ่ะ
จอม
ดูเลยครับดูของจริงครับโอ้ยชายโครงซี่สุดท้ายพอดีครับและเข่าตามอีกที
ชมภาพช้า นี่ครับ
โอ้โหเป็นหมัดโหดนรกแตกไปเลยครับกุหลาบดำ
ดูนะครับซ้ายปั้ง ข้างบนนี้แถมแล้วนะครับ
โอ
อันนี้เสริมครับตามน้ำอัดเข้าไปเป็นการย้ำดูครับดูนะปั้ง
้
แล้ว
ต่อยต่อยโชว์ข้างหน้าผู้บรรยายเลยครับ
ข้างบนผิดแต่ แต่ศอกนี่เข่านี่ครับ
โอ้อันตรายจริงๆครับหมัดของกุหลาบดำ
เข่าอัดเข้าไป โอ้เอาแล้วครับกราบขอโทษเลยแล้วครับ
เอาครับ อ้าวไปขอโทษกันนะครับนี่คือน้ำใจนักกีฬา
ลงเพราะหมัดนั่นแหละครับ หมัดซ้ายนะครับ ลูกเข่านั่นก็ถือว่า ตามน้ำ โอ้โห จบสั้นครับ